ขออนุญาตค่ะ
อ้าว มีอะไรว่ามา
ก็ขออนุญาตรายงานความก้าวหน้างานกระท้อนหวานนะคะ ก็คือกำหนดการได้ออกมาแล้ว วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ จะมีการจัดงานแถลงข่าว วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะ จะมีการจัดงานกระท้อนหวาน แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนค่ะ จะมีการเปิดงานกระท้อนหวานค่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นเราไปดูชาวบ้านกันเนาะ
ค่ะ
ไป อ้าวเรามาถึงสวนพี่น้องชาวตะลุงแล้วเนี่ยสวนกระท้อนสวัสดีครับคุณลุงแกะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงครับเรื่อง
กระท้อน
ผลผลิตปีนี้ของกระท้อนเป็นยังไงบ้าง
ดีครับ ดีครับ
ดีเนาะได้ออกขายไปนานหรือยัง
ก็ขายมาได้เดือนฝ่าแล้วครับ
แล้วแล้วขณะนี้นี่ ผลผลิตเหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่าอุดมสมบูรณ์ดีใช่ไหมไม่ไม่ไม่เกิดโรคภัยไข้
ดีครับ ครับน้ำน้ำก็ดีครับน้ำก็ดีครับ
ของของโรคนะ น้ำดี โอ้ถ้าเทียบกับทุกปีปีนี้ดีกว่าทุกปีไหมดีกว่า
ดีฝ่าครับ ครับ
อ้าว
ดีกว่า
ไปพาดูชมสวนหน่อยดิ
ครับนี่ครับที่เหลืออยู่ที่จำหน่ายไปก็ ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วส่วนเนี้ยครับ
มาดูได้ไหมลูกหนึ่ง
ได้ครับอันนี้ห่อรุ่นหลังครับ อันนี้มันรุ่นที่ มันมันยังเขียวอยู่ครับอันนี้รุ่นหลัง
อ๋อรุ่นนี้เขียวอยู่
ครับเขียวอยู่ครับ
ยังเขียวอยู่ยังเขียวอยู่
อันเก็บรุ่นแรกไปแล้วตอนนี้มันมีทยอยครับ
อ่าเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับว่า กระท้อนลูกเราจะสวยไหม เนื่องจากว่าต้องห่อไว้กันแมลง ลุ้นลุ้นลุ้นโอ้ ลูกใหญ่มากครับ ถ้าลูกใหญ่ขนาดนี้ก็ประมาณลูกละหนึ่งกิโล โอ้นี่ก็สุกแล้วเหมือนกัน แต่ลูกเล็กหน่อย
เล็กหน่อยครับ
เริ่มติดใจแล้วท่าน
ครับสูงได้ถึงเจ็ดเมตรนะยอดใช้เลย
นะครับนี่คือลูกกระท้อนนะครับที่เมื่อสักครู่นี้ผมขึ้นเด็ดมาจากข้างบนเอามาให้ท่านดูชัดๆว่า ลูกเป็นยังไงนะครับผิวกลมเกลี้ยงนะฮะแต่ว่าข้างในนี่ ถ้าแบบนี้คนที่นี่บอกว่าหวานแน่นอนข้างใน ครับสำหรับวันนี้นะครับได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมสวนกระท้อนที่ตำบลตะลุงอำเภอเมืองลพบุรีซึ่งเป็นผลผลิตของพี่น้องชาวสวนตำบลตะลุงผลผลิตที่ได้เป็นกระท้อนหวานมาตรฐาน จี ไอ ของจังหวัดลพบุรีทุกท่านสามารถมาเที่ยวเทศกาลกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรีครั้งที่ สามสิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันได้นะครับท่านจะได้พบกับกระท้อนหวานหลากหลายสายพันธุ์และผลผลิตแปรรูปจากกระท้อนอีกมากมายที่เทศกาลกระท้อนหวานของชาวสวนตำบลตะลุงในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมณ บริเวณที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรีกระท้อนลพบุรีจะต้องกลมแป้นเปลือกบางรสหวานเนื้อปุยหวานสะดุ้งกระท้อนตะลุงเมืองลพบุรี อย่าลืมมาเที่ยวงานกระท้อนกันเยอะๆนะครับ เทศกาลกระท้อนหวานครั้งที่ สามสิบเอ็ด เฮ้